สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ้าจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์สำหรับวันนี้นะคะจ๋าก็มีแนวทางนะคะด่วนเหมือนกันเนาะคือนะคะเขาบอกไว้นะคะว่าท่านให้มาเลยบอกต่อนะคะ ท่านให้มาแค่3งวดเท่านั้นและนี่คืองวดสุดท้ายแล้ว เทวดาบอกให้บอกต่อๆกันไปเผื่อจะมีโชคนะคะ อันนี้นะคะก็คือว่า เลขชุดนี้นะคะเขาคือ จะได้มาจากเทวดานะคะ อันนี้ก็คือว่าเทวดาแบบไหน อันนี้จ๋าก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเขาให้มาก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆดีกว่า แล้วก็มีข่าวฝากแจ้งนะคะ จากน้องนะคะ ที่ใครๆที่ได้เป็นแฟนคลับนะคะ ยังคงจำกันได้อยู่เนาะสำหรับน้องอิงฟ้านะคะ น้องอิงฟ้าเนาะงวดนี้นะคะ น้องอิงฟ้านะคะมีข่าวนะคะ มาแจ้งแล้วก็มีตัวเลขเอามาให้ลุ้นเหมือนกันนะคะ ก็เลยอยากฝากเพื่อนๆเอาไว้นะคะสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งที่มุมขวาด้านบนของคลิป เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆในงวดต่อไปรับรู้เลขเด็ดก่อนใครก็แค่กดกระดิ่งกริ่งเดียวนะคะ อ่ะสำหรับนะคะมาเริ่มกันเลย ใครนะคะที่บอกไว้นะคะ เงียบไว้เลขมีที่มานะคะแอดคนงามเนาะวันนี้จัดให้มาชุดเดียว จัดให้มาชุดเดียวนะคะชุด3ตัว0 3 4 2ตัว3ชุด ซึ่งจะเป็นคู่โต๊ดกัน3 4 0 4 0 3นะคะ3 4 0 4 0 3ก็เป็น3ชุดใช่ไหมอ่ะวันนี้นะคะจ๋าก็อยากฝากให้เพื่อนๆน่ะนำตัวเลขเอาไปลุ้นโชคกันในงวดนี้นะคะงวดวันที่1เดือน8ปี63นั่นเองก็ไม่มีอะไรมากนะคะคือช่วงนี้นะคะ ฝนตกบ่อย <laughs> อารมณ์แปรปรวนนะคะ มีหลายท่านนะคะอาจจะถามเข้ามานะคะเรื่องของน้องอิงฟ้านะคะ สำหรับนะคะเลขของน้องอิงฟ้าเองนะคะ วันนี้นะคะน้องอิงฟ้าเขาก็ได้ฝากบอกเอาไว้นะคะว่าเขาไม่ได้ให้หวยเนาะวันนี้เนื่องจากว่าน้องอิงฟ้าเองนะคะก็ได้ให้มาทั้งหมดอ่ะ2งวดนะคะก็เข้าทั้งหมด2งวดเลยนะคะงวดที่ออก85นะคะ85น้องก็ให้มานะคะแล้วก็เข้าด้วยแล้วก็งวดที่ผ่านมานี้เองนะคะซึ่งน้องให้มาเนาะก็จะเป็นเลขชุด78ใช่ไหมแล้วแต่ว่าก็ยังมีตัวกันนะคะนั่นก็คือ86นะคะอันนี้น้องเขาก็ให้มาถือว่าค่อนข้างจะแม่นนะคะสำหรับน้องอิงฟ้านะคะ ใครที่ได้เป็น FC ของน้องอิงฟ้าเองนะคะก็น่าจะได้โชคกันไปเยอะนะคะแต่สำหรับงวดนี้นะคะน้องอิงฟ้าเองเขาก็มีข่าวฝากแจ้งมาเหมือนกันนะคะว่าเขาไม่ได้ให้หวยแบบเหมือนที่เคยให้ในทุกๆงวดใช่ไหมแล้วงวดนี้นะคะเขาก็มีชุดเอามาให้เพื่อนๆน่ะเอาไว้พิจารณาเหมือนกันสำหรับเลขชุดของน้องอิงฟ้าเนาะ ซึ่ง ใครนะคะที่ได้ติดตามน้องอิงฟ้าเนาะก็ยังคงอยากให้นำเลขเก่ามาพิจารณาดูนะคะ คือนะคะ FC น้องอิงฟ้าทุกท่านนะคะ คือว่าน้องอิงฟ้าไม่ได้บอกเลขนะคะลองตามตัวเก่าดูนะคะใครที่เป็น FC จริงๆ อาจจะได้โชคกันไปนะคะแล้วงวดนี้นะคะลองดูนะคะ สำหรับ เลขที่น้องอิงฟ้าอยากฝากเอาไว้ให้ติดตามอยู่นะคะนั่นก็คือเลขม้านั่งที่หลวงปู่อุ้มมาให้นะคะ เมื่อครั้งที่ไปทำบุญที่วัดจะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ก็คือในงวดวันที่1สิงหาที่จะถึงนี้เองนะคะ คือ น้องอิงฟ้านะคะก็จะได้ม้าหมู เอาแต่ว่าตัวเลขจะอยู่บริเวณหัวหมูเนาะคือว่าจะเอามาฝากให้เพื่อนๆเอาไว้ลุ้นกันในงวดนี้นะคะใครที่บอกว่าน้องไม่ให้โชคแล้วเราจะเอาตัวเลขไหนมาลุ้นนะคะซึ่ง เลขตรงหัวหมูนะคะตรง ที่หลวงพ่อเขาอุ้มให้มานะคะบริเวณหัวหมูนะคะหากสังเกตดีๆนะคะ อันนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ดู ตัวเลขที่ให้มานะคะเลข3ตัวนะคะจะเป็นเลข169เนาะ169ตรงนี้นะคะ สำหรับเลขข้างบนน่ะมันจะเป็นเหมือนกับ ตัวเลข8หรือว่าตัว B ไม่แน่ใจนะคะ แล้วตรงนี้นะคะจะมองเพื่อนๆจะมองเห็นเป็น1จะเป็น3หรือจะเป็น5นะคะอันนี้ตัว B หรือเลข8นะคะส่วนตัวนี้นะคะ169นะคะ169เนาะอันนี้นะคะจะเป็นหมูนะคะแต่นะคะเพื่อนๆก็อย่ามองข้ามถ้าให้ดูทั้งหมดจริงๆ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหม54นะคะ54เนาะอันนี้นะคะอย่ามองข้ามนะ ทุกบริเวณเลยนะคะ คือวันนี้น้องเขาก็ฝากข่าวมาแจ้งแล้วเพื่อนๆอาจจะไปได้ข่าวมาจากหลายๆท่านมาประมาณนึงแล้วนะคะสำหรับชุดของน้องอิงฟ้าเองนะคะแต่นะคะในครั้งนี้เนาะจ๋าก็เลยเห็นตัวเลขอ่ะมัน มีปรากฏขึ้นมาอีกนะคะก็เลยอยากฝากเอาไว้ให้เพื่อนๆได้ลุ้นกันนะคะใครที่อาจจะเป็นแฟนคลับแล้วมองหาเลขเด็ดอยู่ก็กลัวว่าจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ คือว่ารออ่ะคือเป็น FC ของน้องแล้วก็รอใช่ไหม แล้วหาตัวเลขเอาไว้ลุ้นไม่ได้นะคะประมาณนี้ก็ มาชมคลิปนี้แล้วก็นำไปลุ้นกันได้เลย ส่วนนะคะอีกชุดนะคะ ชุดเก่าของน้องจริงๆอ่ะอาจจะมีอยู่อีกหนึ่งชุดเนาะที่เพื่อนๆอาจจะ เคยเห็นนะคะ อันนี้นะคะต้องขออภัยนะคะเสียงฝนนะคะเสียงเม็ดฝนดังมากเลย นะคะ อันนี้นะคะ น้องจะมีตัวเลขที่เขียนไว้บนกำแพงนะคะตอนนี้ฝนตกแรงมากเลยนะคะอันนี้นะคะ มองเป็นเลข3เนาะมองเห็นเป็นเลข3กับเลข6นะคะอันนี้จะเป็นเลขชุดของน้องอิงฟ้านะคะก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนๆได้ยินเสียงฝนไหมอันนี้ท่ามกลางฝนเลยนะคะ มาทำคลิปวันนี้นะคะมาให้โชคเพื่อนๆวันนี้มีโชคเลยฝนตกนะคะเต็มเลยไม่เป็นไรนะคะเพื่อเพื่อนๆนะคะทนได้นะคะตกก็ตกไปก่อนนะคะตอนนี้นะคะทำคลิป บอกโชคกับเพื่อนๆก่อนเผื่อจะมีโชคในวันที่ฝนตกประมาณนี้นะคะตอนนี้แรงมากนะคะจ๋าก็อยู่ใต้ต้นไม้นะคะไม่มีร่มเลยไม่มีหลังคานะคะ ต่อมานะคะ เย็นนะคะต่อมานะคะเลขชุดนี้ที่จ๋าบอกไว้ตอนแรกนะคะว่าท่านให้มาเลยบอกต่อที่จ๋าบอกว่าท่านให้มาเลยบอกต่อนะคะจะเป็นเลข เทวดานะคะเขาให้เลขมาเนี่ยนะคะงวดนี้งวดวันที่1สิงหาจะเป็นงวดสุดท้ายนะคะที่เขาให้มานะคะเทวดาท่านบอกเอาไว้นะคะว่าให้ไปบอกต่อเผื่อจะมีโชคร่วมกันนะคะก็คือว่าถ้าได้เลขมานะคะเหมือนกับเลขผีบอกเนาะที่จ๋าเคยให้ไว้ว่า ถ้า เราอะซื้อไม่ได้แต่บอกคนอื่นซื้อได้อันนี้ก็คือแบ่งปันโชคนะคะแต่อันนี้ก็คือว่าจะให้งวดนี้เป็นงวดสุดท้ายแล้วนะคะงวดนี้เป็นงวดที่3นะ แล้วเลขนะคะที่ให้มาก็แค่หางเดียวเท่านั้นชุดเดียวหางเดียวนะคะเอาไปลุ้นนะคะนั่นก็คือ385นะคะ385 2ตัว85นะคะเพื่อนๆก็ลองนึกดูนะคะว่าเลขเลขเก่ามันเคยออกนะคะ แล้วมันออกซ้ำๆอ่ะเลขเก่าออกซ้ำๆนะคะเหมือน67นะคะก็เป็น67 67อยู่2งวดนะคะ มันจะเป็นเลขเก่านะคะ85 86อยู่อย่างนี้นะคะก็ลองดูนะคะเผื่อวันนี้จะออกอีกนะคะอันนี้ก็ เขาเรียกว่า มีโชคก็แบ่งปันนะคะมีโชคแบ่งปันแล้วเราอ่ะจะได้โชคนะคะ มาลุ้นกันแล้วนะคะสำหรับเลขที่จะให้มาในวันนี้นะคะก็จะเป็นเลขของ ชุดเดียวนะคะเลขมีที่มาเนาะชุดเดียวแอดคนงามนะคะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะนั่นก็คือชุดของน้องอิงฟ้าฝากมาแต่ว่ายังคงมีตัวเลขเนาะเอามาให้เพื่อนๆอ่ะเอาไว้ลุ้นกันเหมือนเดิมแต่นะคะถ้าหากมองดีๆนะคะเลขที่น้องอิงฟ้าเขียนไว้บนกำแพงนะคะตามความเป็นจริงอ่ะเพื่อนๆดูดีๆนะคะอันนี้เป็นเลข3เนาะอันนี้จะเป็นเลข6 6ไหมนะคะ ขีดมาจุ๊บตรงนี้นะคะ เพื่อนๆมองเห็นเป็น63เหมือนจ๋าป่ะอันนี้นะคะจะเป็นเลขกำแพงของน้องอิงฟ้าเนาะ เพื่อนๆก็ลองดูส่วนเลขหมู นะคะ หมูของน้องนะคะนั่นก็คือนี่169นะคะอันนี้นะคะไม่แน่ใจเนาะว่าเป็นตัว B นะคะเอาดูท่านี้ดีกว่าเนาะว่าจะเป็นตัว B ไหมนะคะอันนี้ก็เป็น1หรือเป็น3เป็น5เนาะ แล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งนะคะที่จะให้ดูนะคะอันนี้เนาะ54หรือเปล่านะคะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะมองเห็นเป็นชุดไหนเลขไหนตัวไหนอะไรประมาณนี้นะคะก็เผื่อจะมีโชคนะคะเอามาลุ้นกันสำหรับวันนี้ตัวจ๋าเองก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านมากๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะอย่าลืมนะคะมองเห็นตัวเลขไหนก็นำไปลุ้นโชคกันในวันนี้วันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกท่านเลยโชคดีร่ำรวยเงินทองฝนมาอีกรอบแล้วนะคะ เพื่อนๆอาจจะ มองไม่เห็นเม็ดฝนนะคะเนี่ย เต็มมือเลยนะคะเดี๋ยวนะคะวันนี้ ถ้าจ๋ามาทำคลิปท่ามกลางสายฝนก็ขอให้เพื่อนๆน่ะมีเงินทองไหลมาเหมือนสายฝนนะคะอยากให้เพื่อนๆน่ะเฮงๆทุกคนนะคะก็ลองดูนะคะถ้าหากว่าเทวดาท่านให้โชคมาจริงๆก็น่าลุ้นนะคะ385เลขสวยนะคะ8 8กับ5 385เนาะ85ก็เป็นเลขสวยนะคะ เพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงฝนนะคะก็รบกวนนิดนึงเนาะ <laughs> บรรยากาศดีด้วยแล้วก็นะคะเลขน้องอิงฟ้าเองเขาไม่ได้ให้ตรงๆเหมือนทุกงวดใช่ไหมแต่ว่าน้องอ่ะเขาให้ดูนะคะให้เอาเลขเก่าอ่ะมาลองลุ้นดูแค่นั้นอันนี้นะคะเพื่อนๆก็นำไปลุ้นกันได้สำหรับวันนี้จ๋าก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านมากๆเลยขอให้เฮงๆกันทุกคนนะคะ แล้วก็ท่ามกลางฝนตกก็ขอให้มีเงินเยอะๆไหลมาเหมือนฝนเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ